ต่อไปขอเชิญคุณ ขัตติยาสวัสดิผลครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนางสาวขัตติยาสวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ค่ะในการกล่าวสรุปภาพรวมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวนเงิน 3.75 ล้านล้านบาทที่สภาของเรากำลังพิจารณากันอยู่นี้ มิใช่เป็นเพียงแค่เอกสารทางการเงิน หรือตัวเลขที่อยู่บนกระดาษเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งนี้คือการจัดทำงบประมาณเพื่อเป็นการวางแผนอนาคตของประเทศและเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ต่อข้อกล่าวหาค่ะที่ว่าการจัดทำงบประมาณฉบับนี้เป็นการจัดทำงบประมาณแบบเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้จึงเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงเกินจริงและจงใจที่จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนที่เฝ้ารอความหวังในการที่จะแก้ไขปัญหาที่รออยู่ตรงหน้า เพราะสำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะอนาคตของประเทศและประชาชนเป็นสิ่งที่เจ๊งไม่ได้เพราะผู้เสียหายคือประชาชน เราสะท้อนได้ค่ะจากการจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้ที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะจัดสรรงบประมาณด้วยความรอบคอบรอบด้านโดยมีเป้าหมายที่สำคัญค่ะนั่นก็คือการพาประเทศเดินไปข้างหน้า และการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ค่ะ ไม่ใช่การจัดทำงบประมาณเพียงเพื่อแค่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในปัจจุบันเท่านั้นแต่ยังเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตของประเทศอีกด้วย มากไปกว่านั้นค่ะการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ยังเป็นการสื่อสารถึงความพร้อมของรัฐบาลค่ะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักลงทุนทั่วโลกว่าประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อมที่ชัดเจนในการที่จะพัฒนาประเทศให้เดินไปข้างหน้าอีกครั้ง ท่านประธานคะตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตรอบด้านเป็นวิกฤตที่สร้างความยากลำบากให้กับพี่น้องประชาชนเป็นวิกฤตที่สร้างปัญหาต่อการพัฒนาประเทศมาอย่างยาวนาน และในวิกฤตทั้งหลายที่ประชาชนต้องเผชิญนั้นค่ะเปรียบได้กับพันธนาการ 6 ด้านที่ฉุดลั้งและเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทำให้ประเทศของเราค่ะถูกมัดตรึงจะขยับไปทางไหนก็ไม่ได้ดังที่เพื่อนสมาชิกของพรรคเพื่อไทยหลายๆท่านได้อภิปรายเอาไว้แล้ว แต่ท่านประธานคะใช่ว่าวิกฤตหรือพันธนาการเหล่านี้ค่ะจะไม่มีทางแก้ไข เพราะตั้งแต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาบริหารประเทศเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะเรา ได้เผชิญหน้าและฝ่าฟันวิกฤตดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านการดำเนินนโยบายที่สำคัญต่างๆและก็คืบหน้ามาแล้วหลายโครงการอาทิเช่นค่ะในด้านสาธารณสุขที่มีการส่งเสริมการเข้าถึงบริการด้านการแพทย์ผ่านโครงการ30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่จะทำให้ทุกคนค่ะสามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพที่สะดวกได้ซึ่งในขณะนี้ค่ะได้มีการดำเนินการถึงระยะที่ 3 แล้วโดยครอบคลุม 45 จังหวัดและมีประชาชนค่ะเข้ามาใช้สิทธิ์แล้วกว่า 1,729,709 ครั้งและคาดว่าจะครอบคลุมทุกจังหวัดภายในปี 2570 ตามที่รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายไว้ และจากผลการดำเนินงานจังหวัดนำร่องค่ะมีข้อมูลว่าโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวช่วยให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนำร่องมีค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขต่ำกว่าประชาชนในจังหวัดอื่นๆที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ค่ะภายใต้การบริหารของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเราได้ดำเนินการฉีดวัคซีน HPV ฟรีสำหรับผู้หญิงที่อายุ 11 ถึง 20 ปีไปแล้วถึง 1,707,895 โดส ด้านการท่องเที่ยวค่ะภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยภาพรวมของการท่องเที่ยวในปี 2567 นะคะเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนอยู่ที่ 16.2 ล้านคนเราสามารถสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 700,000 ล้านบาทซึ่งเหล่านี้ค่ะเป็นรายได้ของประเทศและเป็นรายได้ที่ไหลเข้ากระเป๋าของพี่น้องประชาชนโดยตรง ด้านยาเสพติดค่ะซึ่งถือเป็นความกังวลหลักของพี่น้องประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะได้ประกาศให้การปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ผ่านมาเราได้มีการยึดและอายัดทรัพย์ได้แล้วกว่า 8,000 ล้านบาทและรัฐบาลค่ะก็ยังได้ให้ความสำคัญกับการบำบัดรักษาเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการบำบัด นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาเพื่อปูทางไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ท่านประธานคะในการจัดทำงบประมาณฉบับนี้ค่ะ รัฐบาลจึงได้เน้นจัดสรรงบประมาณเพื่อทำนโยบายให้ตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนให้ครบทุกด้านมากที่สุด บริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยการเล็งศรให้ตรงเป้าใช้เม็ดเงินทุกบาทอย่างมีประสิทธิภาพและถูกทิศทาง สำหรับเพื่อนสมาชิกจากพรรคฝ่ายค้านนะคะที่อภิปรายโดยมีมุมมองว่าการจัดทำงบประมาณฉบับนี้ไม่มีอะไรใหม่ไร้ความหวังและก็ยังอยู่กับปัญหาเดิมๆดิฉันคิดว่าสมาชิกของพรรคฝ่ายค้านน่าจะลืมไปว่าในสถานการณ์แห่งความเป็นจริงค่ะเราอยู่กับข้อจำกัดเงื่อนไขและกลไกที่ถูกซ่อนไว้ในกฎหมายต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่ถูกกำหนดไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 และสิ่งนี้เองก็เป็นสิ่งที่เพื่อนสมาชิกของพรรคฝ่ายค้านเองได้กล่าวเอาไว้ในหลายกรรมหลายวาระว่ายุทธศาสตร์ชาติคือสิ่งหนึ่งที่ฉุดรั้งประเทศดิฉันไม่แน่ใจว่าท่านจำได้หรือเปล่าว่าท่านเคยกล่าวเอาไว้ และด้วยข้อจำกัดเงื่อนไขและกลไกที่ซ่อนไว้เหล่านี้ล่ะค่ะที่มันกลายเป็นซุปเปอร์พันธนาการที่ทุกฝ่ายรับรู้ดีว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งรัฐบาลค่ะที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเราได้แสดงความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยเราได้มีการเสนอให้แก้ไขกฎหมายประชามติเพื่อเปิดทางให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและเปิดโอกาสให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 อันเป็นต้นทางของพัฒนาการของประเทศไทย และด้วยพัฒนาการที่ดิฉันกล่าวมาค่ะเราจึงต้องใช้ความพยายามในการจัดทำงบประมาณทุกมิติอย่างรอบคอบวางยุทธศาสตร์ด้านงบประมาณอย่างแม่นยำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดต่อพี่น้องประชาชนและประเทศ ท่านประธานที่เคารพคะปรัชญาในการบริหารงานตามแบบฉบับของพรรคเพื่อไทยก็คือการใช้งบประมาณแผ่นดินเพื่อให้กลไกรัฐสนับสนุนภาคเอกชนและประชาชนในการสร้างรายได้เพื่อขยายฐานภาษีอาจจะทำให้รัฐจัดเก็บภาษีมาเป็นรายได้แผ่นดินให้ได้มากขึ้น ด้วยการจัดสรรงบประมาณค่ะที่คำนึงถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลและด้วยการใช้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ตรงตามเป้าหมายดิฉันเชื่อว่าเราจะทำให้การขยายตัวของการบริโภคดีขึ้นซึ่งจะเป็นหัวใจค่ะของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและจะทำให้ภาคเอกชนนั้นสามารถเติบโตส่งผลให้ GDP ของประเทศนั้นเติบโตเต็มตามศักยภาพ ท่านประธานที่เคารพคะจากที่ดิฉันค่ะได้ฟังเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านอภิปรายมุมมองที่มีต่องบประมาณฉบับนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในส่วนของโครงการ Digital Wallet ว่ายังไม่ตอบโจทย์ปัญหาของประเทศและกล่าวหาว่าการจัดทำงบประมาณแบบนี้เป็นเพียงเพื่อหวังแค่การตอบโจทย์ทางการเมืองเท่านั้น ดิฉันขอยืนยันค่ะว่างบประมาณฉบับนี้คือคำตอบที่ใช้ตอบโจทย์ปัญหาของประเทศ โจทย์ของประเทศมีหลายข้อค่ะโจทย์ของประเทศข้อที่1ค่ะ ด้วยสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ทุกคนรับรู้ค่ะว่าวิกฤตที่หนักที่สุดที่คนไทยต้องเผชิญนั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจที่ตกต่ำมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องแม้ว่าหลายหน่วยงานค่ะจะได้มีการประมาณการเศรษฐกิจไทยในปี 2568 ว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวจากปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจ แต่กระนั้นค่ะท่านประธานคะเศรษฐกิจไทยก็ต้องยังเผชิญกับข้อจำกัดและปัจจัยความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงมาตรการในการกีดกันทางการค้าที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและสร้างความผันผวนต่อตลาดเงินและตลาดทุนซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมองเห็นและจำเป็นต้องเตรียมรับมืออย่างเร่งด่วนดังนั้นค่ะสิ่งที่ฉันได้กล่าวไปจึงไม่ใช่การตอบโจทย์ทางการเมืองของรัฐบาลแต่อย่างใด แต่เป็นการมุ่งหมายที่จะตอบโจทย์ต่อปัญหาเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านอาจจะมองไม่เห็นหรือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นแต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเรามองเห็นค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะจากข้อสรุปที่เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านได้เสนอต่อสภาและพี่น้องประชาชน และพยายามบอกว่าประเทศเรานั้นยังไม่อยู่ในสภาวะที่วิกฤตในขณะที่เพื่อนสมาชิกของพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นท่านสสธนาธรโล่สุนทร หรือตัวแทนของรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หรือท่านเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทั้งสองท่านก็ได้นำเสนอไว้อย่างชัดเจนว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้คือประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ท่านประธานคะดิฉันเชื่อว่าพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้เผชิญปัญหาตัวจริงต่างรับรู้เป็นอย่างดีค่ะว่าสถานการณ์ของประเทศตอนนี้วิกฤตหรือไม่ ซึ่งรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยค่ะเราได้เลือกหนทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับประเทศและประชาชนและเราค่ะจะไม่รอจนประเทศทรุดตัวลงแบบไม่อาจฟื้นคืนได้ เพราะสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วเรามองไปสู่อนาคตบนฐานของความเป็นจริงในปัจจุบันที่ว่า เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ประเทศก้าวข้ามวิกฤตไปได้ เราเห็นปัญหาค่ะของการขาดความสามารถในการแข่งขัน เรามองเห็นปัญหาของสังคมแก่มากเกิดน้อยนี่ครัวเรือนโตไม่หยุดและความสามารถในการจัดเก็บภาษีของรัฐที่ลดน้อยลงนี่คือฐานคิดของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลเศรษฐาที่ใช้มองสถานการณ์ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าทางพรรคฝ่ายค้านใช้ฐานคิดไหนถึงไม่เห็นสภาวะแบบนี้ สำหรับโจทย์ของประเทศข้อที่2ค่ะ หลังการระบาดของโควิด -19 ทำให้เราตกผลึกค่ะว่าการพึ่งพิงแต่ปัจจัยภายนอกแบบเดิมนั้นไม่เพียงพออีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกผันผวนเกิดสงครามเกิดวิกฤตสิ่งแวดล้อมเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจต่างๆเริ่มชะลอตัวค่ะดังนั้นค่ะเราจึงไม่ควรที่จะคิดพึ่งพิงเพียงแค่ปัจจัยภายนอกจนกลายเป็นวิกฤตในอนาคต แต่เราค่ะต้องสร้างระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งในระยะยาวนั่นก็คือการบริโภคภายในอันเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ในแง่นี้เองค่ะท่านประธานนโยบาย Digital Wallet จึงเปรียบเสมือนสปริงบอร์ดในขั้นแรกที่จะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศเพิ่มกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนและสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการที่ขายสินค้าก็จะมีการลงทุนและก็มีการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น รัฐเองก็จะสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้นตามขนาดของเศรษฐกิจที่โตขึ้น รวมถึงรัฐเองค่ะ ก็จะเข้าถึง Big Data ที่เกี่ยวกับการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในทั้งระบบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี ท่านประธานที่เคารพค่ะด้วยสภาพเศรษฐกิจที่เราต้องเผชิญอยู่ค่ะทำให้ประเทศไทยนั้นเปรียบเสมือนคนป่วยที่ได้รับผลกระทบมากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน เครื่องยนต์ของเราค่ะทางเศรษฐกิจนั้นกำลังจะดับ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศกำลังลดต่ำลง และมีความเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งหากเราไม่ดำเนินการใด ๆ ค่ะ ผลกระทบนี้ก็จะเกิดกับพี่น้องประชาชนอย่างรุนแรง และหากเราหยุดนิ่งก็จะเท่ากับว่าเรานั้นถอยหลัง ท่านประธานคะ ได้มีสมาชิกจากพรรคฝ่ายค้านแสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ ซึ่งดิฉันเข้าใจความห่วงใยของท่านแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แต่จากที่ดิฉันได้อภิปรายมาแล้วในวันนี้ค่ะ หากท่านได้พิจารณาถึงร่างงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ด้วยใจเป็นธรรม ท่านจะเห็นว่ารัฐบาลได้วางแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ เอาไว้แล้วในทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเศรษฐกิจค่ะ ที่รัฐพยายามสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ประกอบกับการวางมาตรการในการเร่งเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่มีอยู่เดิม ที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยมาอย่างยาวนาน เพื่อให้เศรษฐกิจไทยนั้นกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยเริ่มจากอะไร โดยเริ่มจากความพยายามในการสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ให้ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาด โดยรัฐค่ะได้ตั้งเป้าที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางทั้ง 8 ด้านตามนโยบาย Ignite Thailand รวมถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งจะไม่ได้เป็นการแค่ดึงเม็ดเงินเข้ามาเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการดึงองค์ความรู้และทักษะใหม่ๆ เข้ามาในประเทศอีกด้วย ผ่านการเดินทางต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรี การมีมาตรการค่ะในการที่จะส่งเสริมการลงทุน เพื่อที่จะเชิญชวนนักลงทุนต่างชาตินั้นให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย โดยวางเป้าหมายอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญเพื่อที่จะยกระดับของประเทศค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Architect Health Tech EV และ Data Center เป็นต้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นของโลก และเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ให้มีจุดยืนในเวทีโลกได้อย่างภาคภูมิ นี่คือการสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ตามมาด้วยมาตรการค่ะในการเร่งเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่มีอยู่เดิม ที่เป็นมรดกของประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะท่านประธาน เราเคยมองการท่องเที่ยวเป็นของตาย เราเคยมองว่าการเกษตรจะไม่แพ้ชาติใดในโลก รวมถึงภาคอุตสาหกรรมค่ะ ที่เราเคยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคด้วยข้อได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ ที่ทำให้ต่างชาติเข้ามาลงในประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคนี้ แต่หลังจากการระบาดของโควิด -19 ค่ะทำให้เราเห็นชัดค่ะว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่เคยเป็นมรดกของเรานั้นมันไม่ได้จะอยู่กับเราไปตลอดค่ะการระบาดของโควิด -19 ทำให้เราได้ตกผลึกว่าการพึ่งพิงแต่ปัจจัยภายนอกอย่างการท่องเที่ยวทำให้ประเทศไทยเราทรุดหนักและยังฟื้นตัวไม่ได้เท่ากับช่วงก่อนหน้านี้ การส่งออกสินค้าเกษตรค่ะเช่นข้าวเราถูกประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเวียดนามพัฒนาสายพันธุ์จนแซงหน้าเราไปแล้ว ภาคอุตสาหกรรมที่เราพึ่งพิงอยู่ค่ะก็เติบโตไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ถูก disrupt ด้วยยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น ดังนั้นค่ะงบประมาณฉบับนี้งบประมาณฉบับปี 68 ภายใต้การนำของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจึงจะทำหน้าที่ค่ะเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลสามารถขับเคลื่อนเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่เป็นมรดกของประเทศต่อไปได้และให้เราสามารถแก้ไขปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาด้านการท่องเที่ยวด้วยการที่เราจะหาตลาดใหม่ๆและลดการพึ่งพิงนักท่องเที่ยวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงค่ะผ่านนโยบายวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศต่างๆมากขึ้นผลลัพธ์ค่ะมันจะเป็นการเพิ่ม GDP แล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนโดยตรงไปพร้อมๆกัน สำหรับปัญหาด้านการส่งออกค่ะที่เรามองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตลาดโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเกษตรเราจึงต้องรีบปรับปรุงให้มีความแม่นยำมากขึ้นเราต้องยกระดับสินค้าเกษตรให้สูงขึ้นภายใต้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เราจะเพาะปลูกสิ่งที่ตลาดต้องการในจังหวะและเวลาที่ตลาดต้องการและเราจะแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าส่งเสริมนวัตกรรมการเกษตรเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตค่ะ ไปจนถึงการเป้าหมายด้านอุตสาหกรรมนะคะเพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมเก่าไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตและนวัตกรรมโดยการดึงเงินลงทุนค่ะการถ่ายโอนทักษะและความรู้เพื่อเป็นการยกระดับแรงงานไทยให้เติบโตต่อไปได้ ท่านประธานที่เคารพคะทั้งการติดเครื่องยนต์ใหม่และการยกระดับเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่มีอยู่เดิมจึงเป็นการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพเป็นการใช้งบประมาณอย่างเล็งศรให้ตรงเป้าเพื่อขยายการบริโภคในประเทศให้เติบโตเพื่อให้ภาคเอกชนเติบโตและเพื่อขยาย GDP ให้เติบโต ดังนั้นค่ะงบประมาณฉบับนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่แผนการใช้งบประมาณสำหรับปี 2568 เท่านั้นแต่เป็นการวางรากฐานของประเทศซึ่งหากถ้าเราไม่ดำเนินการตั้งแต่วันนี้ในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าค่ะเราจะหันกลับมามองด้วยความเสียดายและเมื่อถึงวันนั้นค่ะประเทศไทยก็จะตกขบวนและตามไม่ทันโลกแล้ว ท่านประธานที่เคารพคะทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมานั้นเป็นการยืนยันว่าการจัดทำงบประมาณฉบับนี้มุ่งที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ Ignite Thailand 8 ยุทธศาสตร์ปลูกศักยภาพในการแข่งขันประเทศ ส่วน 10 เดือนที่ให้รอนั่นต่างหากค่ะ คือการ ignore ประเทศและประชาชน สุดท้ายนี้ค่ะแม้ว่าขณะนี้พระราชบัญญัติงบประมาณปี 2568 ที่พวกเราจะใช้สำหรับโครงการต่างๆอาจยังมีความเห็นต่างในเรื่องของลำดับความสำคัญแต่อย่างน้อยค่ะงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนจะต้องถูกใช้อย่างโปร่งใสคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากที่สุดดิฉันจึงอยากขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมกันอภิปรายในตลอด 3 วันที่ผ่านมา รวมถึงคณะกรรมาธิการงบประมาณทุกท่านค่ะที่กำลังจะเข้ามารับข้อเสนอที่เป็นประโยชน์จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไปดำเนินการต่อเพื่อร่วมกันพิจารณาถึงโอกาสในการใช้งบประมาณและปรับปรุงให้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2568 นั้นออกมาสมบูรณ์ที่สุดเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและประเทศมากที่สุดโดยมองไปที่การพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนเป็นเป้าหมายร่วมกันขอบคุณค่ะ